สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมะเหมียวนะทุกคนนะ ตอนนี้เรา มาเที่ยว พีลาทุส 2,132 เมตร 7,000 ฟีตเหรอ อะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน สวยมากอ่ะ มาดูกัน รถรางเราขึ้น เมื่อกี้เราขึ้นมาจากนู่นแล้วแบบอย่างนี้มาเลยนะทุกคน อันนี้คือรถรางกำลังลงไปนะทุกคน สวยมาก ชื่นใจไหมใหม่ ชื่นใจปะ เนาะ สุดยอดอะ ทุกคนรถราง อันนี้เพื่อนร่วมทางอีก2 คน พี่ออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ส้ม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอนั่งดื่มอะไร ชื่นใจก่อนเนาะ
ก็จะเป็นสันเขาให้เราเดินเลยใช่ไหมคะ
ใช่เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไป
นี่ พอหลังจากนั้นเราก็จะ
มันขึ้นลงขึ้นลงไหม
ใช่ มันขึ้นลงขึ้นลงก็
เห็นกระเช้า
แต่เดิน
เดิน
ไหมทุกคน
ไม่เหนื่อยมากใช่ไหมคะ
ไม่ได้เหนื่อย แต่ว่ามันจะมีแบบว่าทาง
เราจะลงตรงนั้นนะทุกคนนะ
คล้าย
ยอดทุกคนจ้ะ นี่ทาง สำหรับนัก อันนี้นักปีนนะทุกคน นักปีนนักเดินเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเหมียวซูมให้ดูนะ เห็นไหม กำลังมีคนเดินอยู่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ คนกำลังเดิน มีเส้นทางของนักปีนเขา นู่นนะทุกคนเห็นไหม เยอะมาก นู่นนะทุกคน เขากำลังเดินกันอะ ตัวเล็กกระติ๊ดเดียว นี่ก็มีค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะ นี่คือ เส้นทางที่เราจะลงนะทุกคน กระเช้าเห็นไหม นี่ค่ะ กระเช้าที่เราจะลงค่ะ เนี่ยค่ะ แหมก็ไม่ได้ว่าอะไร
Things like fear and anxiety, but it can be other silly things like
นุ้ยดูทุกคน
off the grid, but very
นกบิน นกบินทุกคน นกบิน นกบิน
I went to college and was living with my roommate in our first rented
ยอดมากทุกคน feel มันได้ มันฮิวใจมากทุกคนจ๋า
แต่พี่มี
ทุกคน
กระโปรงสั้น แล้วก็เสื้อคลุม ไม่ปกติเขาเดินมา
คนเยอะมากทุกคนจ๋า คนเยอะมากอะ
เวลาเราเดินไปเรื่อยๆเนาะ
โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินนะ
เรื่อยๆมีขึ้นเขามั่งลงเขา
เดินไปต่อเลยนะทุกคนนะ
ไปต่อ
หายแล้วพี่ส้มเมื่อกี้เป็นตอนนี้ไม่เป็นละ
บอกแล้วถ้าเราออกปุ๊บมันจะเป็น
เห็นชุดยายแล้วอยากจะ
เนาะอยากจะแต่งจังเลยพี่อะเป็นคนชอบสีสันนะ
ยายอะไรจ๊ะ
ไปนะ
ยายไหน
พี่ส้มต้องสีนั้นนะพี่ส้ม
ใช่พี่ชอบมาก
นี่นี่นี่
สีบานเย็นอะเออสวยว้าเดี๋ยวต้องไปหาชุด
ขนาดสีม่วงยังไม่รอดเลย
เออเนาะเออไม่รอด
สีม่วงไม่รอด เดี๋ยวนะมีสี
สีฟ้าโอเคไหม
พี่มีสีฟ้า
สีฟ้าก็น่าจะรอดดูสีแดงของเพื่อนนะ นี่ทางเลยถ่าย
ขอบคุณที่เข้ามาทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชมตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่หยุดดูนะคะทุกคนเดี๋ยว
นู่นไงเดี๋ยวเราลงมางี้เราก็ขึ้นไปนี่พี่ขึ้นไปแล้ว
เนาะ
เออเราลงมาปุ๊บเราก็ขึ้นไปอ้อมนู้นสูงสุดเลย เวลาขึ้นจะเป็นทางกดเหมือนที่เราเป็นนะ
เหมือนโดนไฟฟ้าสถิตเอาแล้วเปิดไงอ่ะ
ไปได้ปะล่ะ
เมื่อกี้โดนไฟฟ้าสถิตไม่กล้าเลย
เออ
โอเค
มึง คนใหม่อย่าตีหน้าตึงดิพี่ขำ ขำกูหน่อยก็ได้
ที่นี่มีเลอลักด้วยปะคะ
ไม่เห็นนะ
ไม่มี มีไหม
แต่เราต้องเดินหน่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเที่ยวพีลาทิสค่ะ
สุดยอดเลย ยอดเลยจ้าทุกคน ยังเป็นวิวเดิมอยู่นะ
จะถ่ายเอาตรงนี้ไงจุด
แค่นี้ก็ คุ้มแล้ว คุ้มกับราคาที่เสียไปนะ
เนาะ
มันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ไม่หนูว่าคุ้มมากกับสิ่งที่
อันนี้เพื่อนเพื่อนสามคนเขาจ่าย 45 สำหรับคนที่อยากมานะคะ ถ้ามีตั๋วครึ่งราคาก็ ของ CFF ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เท่าไหร่นะ 40 45
45
45 กับ 45 10 สตางค์
กับ10 ซองจิม
45 francs et 10 centimes pour demi tarif แต่ว่าเหมียวไม่มี demi tarif เหมียวไม่มีครึ่งราคาเหมียวก็จ่าย 92 92 กับอีกเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ นี่ไงบัตร
ตีไป 100อะ
อ๋อนี่ไง นี่ไง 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 อ๋อ นี่ไง ticket อยู่นี่ 92 กับ 20 สตางค์นะคะทุกคน ที่นี่คือ เอาอะไร เอาพนาดเหรอ
หืม
เขาเรียกอะไร เอาอะไรวะ
เอาเพิ่นน่ะ
เอาพนาด
ไม่ไม่
สตาร์ทมีสตาร์ทด้วยนะ
เอาเพิ่นน่ะเอาเพิ่นน่ะ <laughs> ภาษาอีสานอะ
เออ เอาพลดเออ เออ เอาตามนั้นแหละ
<laughs> เอาเพิ่นน่ะ
แต่พีลาทุสนะคะทุกคน โอเค 92 กับ 20 สตางค์สำหรับราคาเต็มก็จะได้ ขึ้นรถรางมา 30 เกือบ 40 นาทีเนาะ
40 นาทีแต่คุ้มอ่ะคุ้ม
ขึ้ นรถรางมาประมาณ 40 นาที แล้วก็สูงมาก ๆ เลยนะ สูงแบบว่า สูงอะ แล้วก็ มันจะมีค่ารวมกับการ ลงกระเช้าด้วย 42 เออ ไม่ใช่ 92 กับ 20 สตางค์ สำหรับราคาเต็มนะทุกคน แต่มันคุ้มมากเลยครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
คุ้มกับที่สิ่งที่ได้แล้วก็วิว
ใช่ วิวคือแบบว่า สุดยอดมากอะ คน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกคนจ๋า ที่บังเอิญผ่านมา เจอหรือว่า ผู้ติดตามของเหมียวนะ ขอบคุณมาก ๆ เลย อันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนี้
สิกว่า
นี่เขาอธิบายไอ้นี่ต้นไม้นี่คืออะไรดอกไม้นี่คืออะไร
โอ๊ย อ่านโคตรยากอะ ภูมิล่าอะไร อ๋อ มันจะเกิดเดือนมิถุนานี่ มันบอกอยู่นี่ มี August เนาะอันนี้สิกว่า อ๋อ
Could you hold this for a second?
ว้าว ว้าว เฮ้ย โหโห C'est quoi?
White Alpine
C'est celle-là?
เออ สวยอ่ะ
สวย เลิศอะ เลิศมากอะนี่ก็ยัง ซ่อมแซม ซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆเนาะ Viewpoint ใช่ เพราะว่าเขาต้องซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆใช่ปะอุ้ยเสียดายอะเนาะ ทุกคนจ๋า ทุกคน ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะ Pilatus นะ Pilatus ทุกคน ทุกคน
ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ นี่ทุกคนจ๋าดอกไม้สวยมาก สวยไหม คน ว้าว สุดยอดทุกคน อะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มันก็มีประวัติมีบอกว่า ก่อสร้างตั้งแต่ ตอนไหนนะคะทุกคน อันนี้คือก่อสร้างตั้งแต่ นี่เลยนะคะทุกคน 1942 สุดยอดทุกคนจ้า
แมวแล้ว
จ้าจ้าจ้า
วิว สวยมากตรงเนี้ย แต่ไม่เห็นวิวอะไรเท่าไหร่
สวยมากทุกคน ขอบอก
มาได้อยู่
เห็นเราสวยๆหวานๆกันอย่างนี้นะ เรานี่
เราอึดใช่ไหม
เราอึดนะทุกคนนะ จะบอกให้นะ
ลุยยิ่งกว่าอะไร
เรานี่โคตรอึดเลยนะ จะบอกให้นะ
พ่อไปเลี้ยงเขา
เราเนี่ย
แม่เป็นแพะภูเขา
ไอ้ใหม่บอกเราเมียเลี้ยงผาใช่ไหม
ใช่ เกาะติดชีวิตเมียเลี้ยงผา
เกาะติดชีวิตมีเลี้ยงผานะทุกคน
ก็มีหญ้า
เห็นหุ่นอรชรอ้อนแอนอย่างเงี้ยนะ ไม่รวมฉันนะ จะบอกให้นะ โคตรอึดนะ
สวยมากอ่ะ จะถ่ายรูปสวย
แล้วแบบทางนี่แบบว่า อะไรเนี่ย1 เมตรไหม1 เมตรได้อยู่เนาะ เนี่ยเนาะ
ได้ค่ะ
1 เมตรเนี่ย
กว้าง
ความกว้างอะ
ทุกคนทุกคน
ว้าว
ทุกคนขอหันหน้ามาตรงนี้ก่อนถึงอุโมงค์ได้ไหมคะ พี่ออนไม่เห็น พี่ออนพี่ออนพี่ออนขอหนึ่งรูปตรงนี้ได้ไหมคะ
อ่ะถ่ายอ่ะ
ที่กำลังเล่น speed พอดีเลยเด็กเล็ก ต้องยกกลับแล้วต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอ้โห
อุ้ยตรงมุมโดยที่เขานั่งน่ะ เบ้ย
ดูย
เอ้
ดู
ย
ย
ตายแล้ว
ตายแล้วไม่ต้องโอ้ย ตุยแล้ว
เหมียวไม่เมาใช่ไหมเหมียว
โน
เล็กอะแบบมองไม่เห็น
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าสูงอะไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบ อย่างเงี้ยเดินอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นสะพานโยกเยกอะ อันนี้ โอ้โหวาก <laughs> ไม่ โอ้โหวากเลยนะ
ฉันก็ยังใจวิววิวอยู่
ทุกคน ทุกคนจ๋า สุดๆอะเอาไหม เอาสักหนึ่งโอ้ย
งามไหม
สุดๆเนี่ยสุดๆเลยเนี่ย ก้นขอถ่ายหน่อยนะคะ เหมียวอยู่สวิตมา20 ปีนะทุกคน แต่เหมียวบอกตรงว่าเหมียวไม่เคย คิดจะทำอะไรที่มันแบบ อย่างเงี้ยเคยคิดแหละแต่แบบว่า มันเหมือนมันถึงเวลาหรือเปล่าเนาะ มันจะมี เขาเรียกอะไร บางทีเรา การอยู่บ้านมันก็คือ safe zone นะทุกคนกับครอบครัวอะไรเงี้ย แต่นี่ก็คือการออกมา ทำอะไรที่เราชอบแล้วก็ ออกมาจาก safe zone อะ แต่ยังไงครอบครัวก็คือ safe zone ที่ดีนะทุกคนทุกคนจ้ะ แต่นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราอะ ใช่ปะ มันก็อยากเฮ็ดเนาะทุกคนมันก็อยากเฮ็ดแหม เพราะว่าผัวกับลูกกัน บนแม่นแนวนี่บันไดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวเรายอดพี่ส้ม thank you นะพี่ส้ม พูดถึงมันก็ไม่ได้ไต่ขนาดนั้นเนาะใหม่เนาะ
ไม่มันจะไปถ่ายตรงนู้นที่ส้มบอก
เอาจริงเหรอแล้วมีไอ้นี่ปะ แล้วมีไอ้นี่ไหม เนี่ย แม็กซี่ Thank you. นี่คืออะไร โอ้ อันนี้ก็มีดอกไม้ คือตลอดทางมันจะมีดอกไม้ บอกชื่อแล้วก็ ออกช่วงไหน อันนี้ออกช่วง เดือนกรกฎาถึงเดือนสิงหานะทุกคน นี่คือชื่อของเขาลีลาบิสวิโอเล ไวโอเลตอะไรสักอย่างนะทุกคน การมาเดินเขาอย่างนี้คือรองเท้าก็ต้องดีด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยจะใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาไม่ได้นะ เพราะว่า ก็เดินเขามันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ เราต้องได้รองเท้าที่ดีด้วยนะ ไม้ก็สำคัญนะทุกคน ไม้ของเหมียวอยู่ข้างหลัง ไม้เดินเขานี่ค่ะ อยู่ข้างหลัง Thank you. คือโห คุณลุงคือสุดยอดมากอะ อายุมากแล้วแต่แบบว่า สุดยอดอะทุกคน อ่ะเหมียวหยุดให้ดู คุณจ้า สุดยอด ฮึบ เนี่ย มันจะมีชื่ออยู่ คือของตัวนี้ ทุกที่เลยอะ เนี่ยทุกคน เขาใส่ใจรายละเอียดมาก แล้วเขาอยากให้เรารู้มากว่า ดอกไม้ ตัวนี้มันชื่ออะไร เห็นไหมทุกคน Thank you. Hello. เราเดินอ้อมเขาเลยใช่ไหมนี่ นู่น แม่น้ำอยู่ตรงนู้นด้วยทุกคน แต่เราไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไร ว้าว อุ้ย ลมโกรกสบาย มาก นี่ฝั่งนึงนะทุกคน หมอกแบบ แล้วดูฟ้าที่ทุกคน
ฮัลโหล
สุดยอดทุกคนจ้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
คนที่นี่เขาเก่งเนาะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะตรงเนี้ย
ถ่ายรูปคนขึ้นบ้านข้างบนหน่อย
เดี๋ยวก่อน
สวยเนี่ย
สุดๆตรงเนี้ย โอ้ยตายแล้วตุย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 
อันนี้เหมือนเหนื่อยนะเนี่ยนั่งเนี่ย
อ๋อยังไม่อยากไปห้องเช่ สวยมาก
จริงๆแล้วเราเป็นคนดุดันนะจะบอกให้
สวยมาก
<laughs> โอ้ my god
ไม่ใช่สูงจริงเหรอ
พี่ มาดูอันนี้ มาดูตรงนี้
ฉันเป็นคนกลัวความสูงเหรอ ไม่ฉันจะสู้
ทำให้มันชินใหม่
ฉันจะสู้
ไหมดูตรงนี้
ฉันจะสู้กับสิ่งที่ฉันกลัว
เพิ่งรู้เพิ่งค้นพบตัวเองเหรอ
ไม่คือกูไม่เคยขึ้นสูง
มัน อ๋อ
แล้วก็คือมันแลนแอร์ขนาดนี้คือแบบ
อ๋อ นี่เป็นเหมือนที่เขียนเมื่อก่อนทำไม่เป็นแล้วตอนนี้เป็นเอง
ตอนที่พี่ส้มมาวิวนี้ไหม
อยู่นี่แหละ
แต่พอเราเดินของที่สูงๆแล้วเหนื่อยนะเพราะว่าความกดอากาศ
ยอดอะ
มันคนละ feel กับสตอร์เนาะ
ใช่
อันนั้นคือมันได้วิว lake ข้างล่าง แต่อันนี้คือได้วิวเขา
ประมาณ1 เมตรทุกคน
สวยจริงได้แล้วแต่ขึ้นมาสูงอยู่เด้
ความกว้าง แต่เขาก็มี
อ
คือมันอยากจะถ่ายรูปทุกจุดอะ
security ให้นะ ทุกคนนะ
แบตจะไม่พอเลย้เนี่ย
โอ ยสุดยอดทำไมมัน Amazing อย่างนี้
สุดยอดมาก สวยจริงจังเลยก็ตามไฟลงจ้า
ช่วยจริงตังช่วยจริงตัง เนี่ย ตลอดทางเขาจะมีชื่อของดอกไม้
คุณเพื่อนๆทุกคนที่มาด้วยกัน
นี่นะคะ
ไม่งั้นจะตัดสินใจแล้วอยากจะมาคน
ตลอดทาง
ไม่
เดียวแล้วไง
ถ้าเกิดมาคนเดียวก็ไม่น่าจะเดินอ่ะ
แรงเดินมันจะน้อยกว่านะ
เออแรงเดินมันจะน้อย
เออ
แล้วหนูคิดว่า
มันไม่ฮึดอ่ะ
คนเดียวมันไม่น่าฮึดอ่ะเออ
มันไม่ฮึด
ใช่ถ้าหนูคนเดียวนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะทุกคน
Too much but it's a same we walk in the moon นะ Look
ไม่ใช่ the moon นะ ดาวอังคารเรียกอะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ดาวอังคาร ดาวอังคารก็ไม่มีอะไรเลย
We walk now
<laughs> อู้นี่
hot sun but the wind is fresh. เออที่รัก I have โจ hello ด้วย
ฮัลโหล
Hello, you have to come see.
พี่ส้มไปนู่นแล้ว
Tu dois venir.
You have to come.
Tu dois faire ça.
<laughs>
Ça fait longtemps, ça. Hein?
ขับรถอยู่ โอ้ยหล่อนะเนี่ยผัวฉันตั้งแต่ผอมลงอ่ะ โอเคค่ะที่รัก
อืม
we walk นะ because we have to walk a lot. น้ำท่วม
เดินเดินเดิน
อะไรน้ำท่วม
น้ำมันหยดมาตอนหลัง
อ่า
โอเคค่ะที่รัก
เหงื่อเริ่มตกแล้ว
มาเลยท่วมอยู่
เหงื่อเริ่มตก
คิดเลยที่รักเอามากิน ที่ฟังโสปกติไม่กินอาหารเช้า
โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ ก่อนนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่อะเมียวส่งท้ายวิวให้นะ ทุกคนจ้า ใครมีโอกาสมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ